ถ้าเกิดพายุลงผมเข้าไปลบในที่เขาห้ามผมโดนเต็มๆเลยเพราะอะไรเพราะเขาจะอ้างได้ว่าคุณเข้ามาในเขตที่เขาห้าม คือเราอยากให้ถ้าเขาฟังของเขาเขาจะจัดไว้นั่นก็เลยแต่ฟังริมทะเลนี่ข้อให้เป็นสาธารณะประโยชน์ไม่ใช่แต่พวกเราแต่ว่าคนต่างรู้
ตู้หมอกันเลย
เรือประมงย่าในที่ไทย
เดี๋ยวอยู่ในน้ำก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวจะใครใช่ไหม
เดี๋ยวผมลงย้อนในน้ำที่ท่านทำวิดีโอขึ้นมาเรื่อยๆโอเคไหมเอาผมกันนักการเล่นเป็นเหมือนกันนะ
ถ้าเขาประกาศ
เดี๋ยวผมลงไปก่อน
ห้ามไม่ให้เรือประมงพื้นบ้านไปทำงาน มันก็จะทำให้การทำงานของพวกเรานี่ไม่สะดวกหนึ่ง เรา กลัวกฎหมายอยู่แล้ว แค่กฎหมายเข้าเรือประกาศนี่เราก็พะวงเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไป ข้ามในเขตพื้นที่ตรงนั้นเขาจะจับเราไหมถ้าจับไปเลยนี่ ลูกเมียที่บ้าน จะอยู่ได้ไหมเพราะว่าอาชีพนี้มันทำมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้ทุกวันนี้นะเขาจะเริ่มออกกฎหมายนี่ผมเป็นห่วงว่ามันไม่ใช่เฉพาะชาวเลแต่อาจจะมีผลกระทบทางประมงพื้นบ้านทุกแห่งที่ไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกาะราชาเพราะเขากำหนดว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวเที่ยวได้จุดนี้การทำงานก็ผมทำได้แต่ถ้าเกิดว่าทำงานได้ปลาได้ปูห้อยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดพายุลงผมเข้าไปลบในที่ เขาห้ามผมโดนเต็มๆเลยเพราะอะไรเพราะเขาจะอ้างได้ว่าคุณเข้ามาในเขตที่เขาห้าม ตอนนี้เขาที่ติดอาญาในเราอ่ะไม่ใช่แต่ชาวเลบ้านเรานะทาง เพิ่งตก ได้แต่เยอะปากเขา ถ้าเทียบกับอดีตปัจจุบันนะรู้สึกว่าปัจจุบันนี้มันน่ากลัวแล้วก็อึดอัดเพราะว่าสถานที่ที่เราเคยไปทำงานแต่ปัจจุบันนี้ถูกจำกัดพื้นที่แล้วกฎระเบียบที่เขา เขียนไว้นะผมว่ามัน ละเอียดอ่อนเกิน มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วเพราะเมื่อก่อนนี้ใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ปัจจุบันนี้ เล็กกิ่งปลาลอบตกปลาวาง ก็เรียกอวนทั่วกันอวนดักปลา แต่ถ้าเกิดเข้ากำหนดแบบนี้นะไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะแต่คนที่อยู่ละแวะเขาเรียกรอบเกาะภูเก็ตนี่ที่เป็นอาชีพประมงพื้นบ้านนะ มันก็พอเดือดร้อนไปด้วย เขาอาจจะคิดเห็นว่าพอผมไปทำประมงบริเวณนั้นอาจจะไปทำลายธรรมชาติแต่จริงไม่ใช่ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำมากินเราพัฒนาเมื่อก่อนที่ก็ราชานะมีเรืออยู่ลำนึงนายทุนมาขับหลายเขาวิ่งลงเรือไม่ทันเลยเพราะเขากลัวถูกจับเพราะชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้กฎหมายกฎระเบียบที่เขาเขียนร่างขึ้นมามันก็โอเคนะแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นมันจะเป็นเมื่อที่เขาได้กำหนดตามกฎระเบียบที่เขาเขียนมาผมกลัวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นนายทุนไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจของรัฐก็เลยแต่นะถ้าลงมาคุยกันหรือว่าทำความเข้าใจกันนึ่งให้เห็นวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของชนเผ่าที่ว่าอยู่มานานแล้วเพราะว่าการท่องเที่ยวนี้เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเราเข้ามาเห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนชนเผ่าในอดีตนะ เขาก็ดีใจนะเขาจะได้เห็นว่าโอ้เมืองไทยนี้อนุรักษ์ชนเผ่าแต่ถ้าว่า มาใช้ความเจริญปิดกั้นวิถีชีวิตเกี่ยวกับวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะ เข้ามานักท่องเที่ยวเขาก็มาเลยเห็นความจริงเขาก็จะ ประหลาดใจว่าประเทศเขายังมีชนเผ่ากลุ่มน้อยเขาจัดที่อยู่ให้แต่ว่านี่เมืองไทยถ้าทำแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสถานที่ที่เราอยู่อาศัยเพราะมันถูกจำกัดแล้ว ที่ดินอยู่แบบจำกัด นายทุนครอบครองไล่แปลง คือมันแคบไปหมดเลยตอนนี้อนาคตข้างหน้านายทุนเขาจะคิดแบบไหนเราก็ไม่รู้แต่ถ้าว่าเขาเปิดโอกาสเมื่อที่เขาเปิดเมื่อทุกวันนี้นะเราก็ดีใจด้วยเราก็สนับสนุนให้เขาจะทำแบบนี้
เป็นที่สาธารณะเลย
ใช่ คือเราอยากให้ถ้าเขาฟังของเขาเขาจะจัดแบบนั้นกันเลยแต่ฟังริมทะเลนี่ข้อให้เป็นสาธารณะประโยชน์ไม่ใช่แต่เพื่อเราแต่ว่าคนต่างรู้